สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งาน เครื่องล้างจาน Franke นะครับ รุ่น FDW614 7303 ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน2 นะครับ เป็น V2 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีขายในปัจจุบัน การใช้งานเครื่องล้างจานเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมด้วย 3 อย่างนะครับ ก็จะมีเกลือสำหรับเครื่องล้างจานนะครับ มีน้ำยา Rinse Aid นะครับ เป็นน้ำยาแวววาว แล้วก็จะเป็น detergent ก็คือผงซักล้างนะครับ ซึ่งผมได้แยกคลิปการใช้งาน 3 ตัวนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ อันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่การใช้งานของเครื่องเลยนะครับ ปุ่มซ้ายมือปุ่มแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ จะเป็นปุ่มตั้งหน่วงเวลานะครับ แล้วก็ทางขวามือ ปุ่ม 1/2 นะครับ ปุ่มนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของเครื่องนะครับ ก็คือการใส่ภาชนะเข้าไปเนี่ย ต่ำกว่า 6 เซตนะครับ จะเป็น half load นะครับ จะช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดน้ำขึ้นกว่าเดิม อันสุดท้ายนะครับ ปุ่ม P ตัวนี้นะครับ เป็นการเลือกโปรแกรมการทำงานนะครับ แล้วก็ หน้าจอแสดงไฟตรงนี้นะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดและการหน่วงเวลา แล้วก็ไฟเตือนต่างๆ ส่วนทางขวาเนี่ย จะเป็น ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราใส่ภาชนะเข้าไปเรียบร้อย เราจะต้องเปิดประตูออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกเปิดเครื่องแล้วก็เลือกโปรแกรม ถ้าเราปิดประตูเนี่ยจะไม่สามารถเลือกโปรแกรมได้นะครับ หรือถ้าเกิดคนเอาไปทำเป็น built-in นะครับ ถ้าไม่เปิดประตูเราก็จะไม่สามารถกดได้เพราะมันจะติดท็อปนะครับ เราต้องเปิดประตูออกมาก่อน เริ่มต้นเราก็เปิดเครื่อง ไฟแสดงการทำงานขึ้นมานะครับ อย่างแรกอันนี้นะครับ ด้านล่างเป็นรูปลูกศรเนี่ยก็คือเขาแจ้งว่า เกลือหมดนะครับ หรือไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นน้ำยาแวววาวนะครับ Rinse Aid นะครับ ไม่ได้ใส่หรือหมดเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟ2ดวงนี้ขึ้นมา ถ้าเราเติมเข้าไปจนเต็มเนี่ย2ดวงนี้ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดเวลานะครับ หน่วงเวลาจะมี 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง เราสามารถหน่วงเวลาได้โดยการเลือกตรงนี้นะครับ ว่าจะให้มันหน่วงเวลาการทำงานไปกี่ชั่วโมง เช่น สมมุติว่าเครื่องล้างจานเนี่ยล้างอยู่มีโปรแกรมการล้างจานอยู่ที่ 3 ชั่วโมง ถ้าเราบวกกดหน่วงไปอีก 3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะกลายเป็น 6 นะครับ หน่วงไปอีก 6 เราก็จะบวกไปอีก 3 นะครับ ก็คือหน่วงไปกี่ชั่วโมงเนี่ยก็บวกกับเวลาการทำงานของเครื่องเข้าไปอีกนะครับ ถ้าไม่ต้องการหน่วงเราก็กดให้ไฟมันดับหายไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นการปิดการหน่วงเวลา ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้งานเลยโดยที่ไม่อยากจะหน่วงเวลาอะไรก็ ไม่ต้องไปกดปุ่มหน่วงเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็มาดูที่โปรแกรมกันเลย P นะครับ เราเลือกโปรแกรมการใช้งานนะครับ กด1ทีนะครับ มันจะขึ้นอันดับแรกจะเป็นรูปแก้วนะครับ และมันก็จะวนนะครับ เป็นรูปนาฬิกา 90 นาที อันนี้เป็นรูปแก้ว2ใบเนี่ย อันนี้จะเป็นโปรแกรม Rapid นะครับ โปรแกรมล้างด่วน แล้วก็ขึ้นมาเป็น Intensive ล้างหนักนะครับ อันนี้ Normal แบบกลาง แล้วก็ Eco ประหยัดพลังงานนะครับ เขาจะวนแบบนี้ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ ไฟจะวิ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูแต่ละโปรแกรมนะครับ อันแรก นะครับ ขอเป็นอันนี้ Intensive นะครับ ล้างหนักนะครับ โปรแกรมล้างหนักเนี่ย ถ้าเราเลือกโปรแกรมนี้ปุ๊บนะครับ ตัวนี้ จะเหมาะกับการ ล้างภาชนะที่ เลอะมากๆนะครับ สกปรกมากๆนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ เวลาการทำงานนะครับ อยู่ที่ 160 นาทีนะครับ เครื่องถึงจะเสร็จการทำงาน ตัวนี้ก็จะใช้เวลา 160 นาที แล้วก็ใช้น้ำอยู่ที่ 18.5 ลิตรนะครับ เวลาใช้ตัวนี้ก็ใช้ detergent นะครับ ตัวผงซักล้างเนี่ยก็อยู่ที่ 1 ก้อนหรือ 2 ก้อนก็ได้นะครับ ถ้าหนักมาก ต่อมานะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม normal นะครับ ก็คือ สกปรกแบบปกตินะครับ สกปรกทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ detergent อยู่ที่ 1 ก้อนนะครับ หรือ 30 กรัม เวลาการทำงานของโปรแกรมนี้นะครับ อยู่ที่ 180 นาที ใช้น้ำอยู่ที่ 15 ลิตรนะครับ โปรแกรมต่อมาเป็น Eco นะครับ ตัวนี้เขาจะเซตเป็นมาตรฐานของยุโรป EN 50242 นะครับ ก็คือเขาจะ มีประหยัดเกี่ยวกับประหยัดพลังงานต่างๆนะครับ ของเครื่องนะครับ ทั้งเรื่องกำลังไฟและเรื่องน้ำ ตัวนี้มันจะใช้น้ำอยู่ที่ 11 ลิตรเองนะครับ 11 ลิตรเท่านั้น แล้วก็ใช้กำลังไฟน้อยมากอยู่ที่ 0.93 กิโลวัตต์นะครับ เวลาการล้างของตัวนี้อยู่ที่ 185 นาทีนะครับ ต่อมานะครับ รูปแก้วนะครับ ตัวนี้ รูปแก้วตัวนี้เนี่ยก็สำหรับ ล้างเบาๆที่สกปรกไม่มากนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ ใช้ detergent 1ก้อนเหมือนกัน แล้วก็เวลาการทำงานเนี่ยอยู่ที่ 120 นาทีนะครับ ใช้น้ำ 14.5 ลิตร ต่อมาตัวนี้นะครับ จะเป็น 90 นาทีนะครับ จะเป็นรูปนาฬิกา ตัวนี้ก็คือล้างเบาเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่เน้นว่าให้ภาชนะแห้งนะครับ เวลาการทำงานเขาจะน้อยลงมากนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 90 นาที แล้วก็ใช้น้ำอยู่ที่ 12.5 ลิตรนะครับ ใช้ detergent 1ก้อนเหมือนกันนะครับ สำหรับโปรแกรมตัวนี้ ถ้าไม่เน้นแห้งก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับก็จะล้างเร็วขึ้น สุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น Rapid นะครับ ก็คือล้างด่วนนะครับ ล้างเร็ว ตัวนี้มันก็จะแบบพวกสกปรกน้อยๆนะครับ ล้างเบาๆ สามารถใช้ดีเจนแค่ครึ่งก้อนก็ได้นะครับ หรือ 20 กรัม ใช้กำลังวัตต์อยู่ที่ 0.75 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ 40 นาทีนะครับ ตัวนี้เวลาจะเร็วที่สุดก็คือ 40 นาที ใช้น้ำอยู่ที่ 11.5 ลิตรนะครับ ทีนี้ พอครบโปรแกรมทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มอันนี้นะครับ half load นะครับ ถ้าสมมุติภาชนะที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันน้อยกว่า 6 เซต ซึ่งปกติเครื่องนี้จะใส่ภาชนะได้ทั้งหมด 14 เซตนะครับ 14 เซตหมายถึงก็ชั้น จานชามแก้วน้ำช้อนส้อม ชุดหนึ่งก็คือเรียก 1 เซตนะครับ สามารถใส่ได้เต็มที่คือ 14 เซต ถ้าต่ำกว่า 6 เซตสามารถกดตัว half load นี้ได้นะครับ แต่ half load นี้จะใช้กับโปรแกรม Rapid โปรแกรมล้างด่วนไม่ได้เท่านั้นนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ผมเลือก Rapid อยู่ พอผมกด half load เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกโปรแกรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Intensive พอเรากด half load ก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับก็สามารถใช้ half load ได้ โปรแกรมอื่นๆใช้ได้หมดยกเว้น Rapid นะครับ พอเราเลือก Rapid ปุ๊บเนี่ยไฟ half load จะดับไปทันทีนะครับ แค่นี้นะครับ พอเราเซตโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ก็แค่ปิดประตู เครื่องก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ จนกว่าจะจบการทำงานก็จะมีเสียงร้องเตือนนะครับ ปิ๊บปิ๊บแค่นั้นนะครับ ซึ่งลูกค้าก็สามารถ กะระยะเวลาการเสร็จการจบการทำงานได้จากตารางในคู่มือนะครับ ที่เขามีบอกเรื่องของว่าแต่ละโปรแกรมใช้กี่นาทีนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวมาดู ด้านในนิดนึงนะครับ จะแนะนำเกี่ยวกับการ maintenance นะครับ ในเรื่องของการเก็บเศษอาหาร ทีนี้มาดูภายในนะครับ ตรงตะกร้าชั้นบนนะครับ กับตะกร้าชั้นล่างนะครับ แล้วก็ ด้านบนสุดเนี่ยก็คือสามารถใส่ภาชนะได้ตามที่คู่มือแนะนำนะครับ ว่าแต่ละชั้นเนี่ยควรใส่อะไรบ้าง ภาชนะใหญ่ก็ใส่ด้านล่างนะครับ ทีนี้มาดู ส่วนที่ควรระวังนะครับ การใส่ภาชนะด้านบนเนี้ย ต้องระวังไม่ให้ สิ่งของหรือภาชนะช้อนส้อมอะไรพวกนี้มันหล่นลงมาขัดตรงนี้นะครับ ในหลุม คือตรงด้านล่างเนี่ยมันจะมีใบปัดนี้นะครับ เป็นหัวสเปรย์ฉีดน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีของสิ่งใดมาขัดไว้แบบนี้นะครับ สเปรย์ตัวนี้มันหมุนไม่ได้ มันก็จะไม่สะอาดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ สมมุติว่าเราใช้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลองหมุนดูว่าไม่มีอะไรลงมาติดขัด ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็เลื่อนเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับ ถอดออกมาได้เลย เวลาวางภาชนะด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ อย่าให้ติดขัดตัวนี้นะครับ เพราะมันจะต้องหมุนได้นะครับ อย่าให้อะไรมันมาขัดเพื่อแล้วมันจะหมุนไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็จะไม่สะอาดนะครับ มาดูตรงส่วนที่ต้องคอย maintenance นะครับ ก็คือในเรื่องของเศษอาหารนะครับ ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยเวลาใช้เครื่องล้างจานเนี่ยเราควรจะกวาดเศษอาหารทิ้งให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยล้าง แต่ถ้าเกิดมันจะมีตกค้างเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายนะครับ แล้วก็ถอดออกมาได้แบบนี้ มันก็จะมีเศษอาหารมาตกค้างอยู่ในนี้ ก็สามารถออกไปทำความสะอาดได้นะครับ เวลาใส่กลับก็ วางลงไปเหมือนเดิมนะครับ ให้มันแนบสนิทนะครับ แล้วก็หมุนขวาเพื่อล็อก แบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ ก็แค่นี้เองนะครับ กับการใช้งานเครื่องล้างจาน Franke นะครับ ก็ขอจบคลิปสาธิตการใช้งานเครื่องล้างจาน FDW614 7303 V2 นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ